โดนอีกแล้ว โดนอยู่คนเดียว โลครับ
เหยื่อครับ ตัวเดิมเลยครับ กบยาง Dmo ของบ่าวรันครับผม
ออกงานเรื่อยๆครับ
กัดครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผมเจอเจอกับผมอีกแล้วครับช่องบ่าวรันไทบ้านครับผม ตีไม้แรกเกาะเลย <laughs> เรียบร้อยเลยครับผม ก็จะมาตกปลาซ่อนคือเก่าครับผมพี่น้อง กับกบยาง Dmo สามจุดห้า เซนเนาะครับเนาะนะครับ โอ้โห ไม้แรกเลยครับ โอ้หลุด โอ้หลุด ไซส์งามเลย <laughs> กระชากไปเลย แต้มแรกครับผม เจิมเลยแต้มแรก เดี๋ยวเก็บปลาก่อนครับผม
ต้องกราบขอโทษด้วยครับผม อยู่ข้างทางครับผม เสียงอาจสิรบกวนแหน่จักหน่อยครับผม
โอ้ย หาวเว้ย เดี๋ยวเปลี่ยนสีก่อน ลืมกดกล้องอีกแล้ว นะครับ ใช้งามเลย กัดอยู่หลายทีครับผม ติดกล้องปุ๊บโดนปั๊บเลย <laughs> โอ้ เดี๋ยวใจเย็น ฝากผลงานไว้ด้วยครับผมกบยาง Dmo นะครับผม สามจุดห้า เซนนะครับผม กบยาง Dmo นารันนะครับโอเคครับตอนนี้เปลี่ยนสีลงมา โอเคครับผม ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับผม แต้มสองครับ บอกอะไรกับไป เนี่ยโดน โดนขอครับ เนี่ย โอเค ไซส์เดียวกันเลยโอเคครับผม เดี๋ยวตามแต้มต่อครับผม อ่า ตื้ออยู่นานเลยตัวนี้ ก่อนเดี๋ยวไปหมายใหม่เนาะเฮ้ยอย่าดิ้น นี่ครับ แต้มสองครับผมโอเคครับผมเดี๋ยวตามแต้มต่อครับผม เดี๋ยวย้ายหมายใหม่กันเนาะ เลาะไปเรื่อยๆครับผม ไม่รู้ว่าจะกัดอีกอ่ะ ไซส์ดีโอ้ ไซส์ดี โอ้ โอ้ลูดลูด อืม อ่าเออ ไม่ได้ถ่ายคลิปด้วยเมื่อกี้หย่อนไว้อะ ไม่รู้ว่าจะกัดอีกอะ เออว่ะ กัดเฉยเลย วิ่งวิ่งวิ่ง อืม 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 เรียบร้อยครับ แต้มสาม ครับ ใส่ปลาเกลือ เห็นบ่พี่น้อง ใส่ปลาเกลือโอเคครับผม เดี๋ยวเก็บปลากัน น่าจะมีหลายตัวอยู่ตรงนี้ โอเคครับผม แต้มสาม เก็บปลาก่อนครับผม โอเคครับผม เดี๋ยวตามแต้มต่อครับผม กบยาง Dmo นะครับผม สามจุดห้า เซน เบ็ดหนึ่งโอนะครับผม ใส่เบลิวใหม่นะครับผมเบลิวเคาะเบลิวคู่ นี่ครับผม เสียงกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง โอเคครับเดี๋ยวตามแต้มต่อ หมายต้องห้าม <laughs> ไม่ใช่หมายต้องห้าม ตรงนี้เป็นคลองใหญ่นะครับเข้ามาตรงนี้ ตรงนี้เป็นป่าเข้าไป น่าจะพื้นที่เขานะครับผม เขาบอกว่าห้ามเข้าแต่ผมตีตรง ตรงคลองใหญ่นะครับผม เขาห้ามก็ไม่ต้องเข้าไปนะครับผม กัดอีกแล้ว กัดอีกแล้ว โอ้โหตายแล้วเมื่อกี้นี่ สักแก๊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 ก โดนหินด้วย ตายไหมล่ะ เดี๋ยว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  โดน โดนก้อนหินเบอร์เลอร์ก้อนหินเบอร์เลอร์เลย โอเคใส่ดึกใส่เดียวกันเลยครับผม <laughs> หมดโอ้ ใส่เลยกันเลย เบียดยู่เลย วัด กระเด็นเลย คันแข็งหน่อยครับผมสิบยี่สิบนะครับผม อัดสะโยสบายแล้ว ปลาช่อนปิวเลยแหละ โอเคครับ เดี๋ยวเตะอีกแต้มอีกต่อ มีสองแต้มตรงนี้ ใส่แว่นๆนี่แหละ นะครับ สองแต้มเลย <laughs> ตัวนี้ก็ กระเด็นกระดอนเลยวัดกระเด็นกระดอนเลย โอ้ โดนก้อนหินด้วย <laughs> โอเค อืม
โดนอีกแล้ว โดนอยู่คนเดียว โอ้ ยังใจ โอ้ ถ่ายรูปจับมันสิ โอ้ โอ้ ไซโลสองโลครับ
ดูเหยื่อครับ ตัวเดิมเลยครับ กบยาม Dmo ของบ่าวรันครับผม ยอด
ฝากงานด้วยนะครับ สารโดนอีกแล้วครับ หมานอะไรโอ้ คนหาอะไรโคตรหมานเลย ไซโล สวย
กบยาง Dmo
กบยาง Dmo เต็มขปากเต็มคำ
ของบ่าวรันครับ โอ้ จะส่งนานหรือลงลึก
อยากหูล่องโลด กบยาง Dmo ครับ
ถ่ายรูปหนะครับ เอายัง
อืม
ถ่ายรูปแล้ว
อืม เจ้า
ต้องให้นรัตน์นะรูปนี่ เอาพัน
โอเคครับผม นี่ได้สี่แต้มครับผม จะได้กลับแล้วครับผม เดี๋ยว ได้สี่แต้ม จะได้กลับแล้วครับผม กับใบหลิวคู่นะครับผมใบหลิวใหม่ โอเคครับผม ผม จะกลับก่อนครับผม ได้สี่แต้ม ทั้งเสียงลมทั้งเสียงรถเลย โอเคครับ เดี๋ยวกลับกัน เจอเจ้าถิ่น <laughs> อากาศดีครับ <laughs> ออกมาเยอะเลย